สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน ใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้ ภัยแล้งขยายเป็นวงกว้าง ชาวบ้านต้องต้อนวัวไปหากินหญ้าและน้ำไกลกว่าเดิม 20 กิโลเมตรต่อวัน เผยแล้งปีนี้หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น และส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่เลี้ยงวัว ทำให้ต้องไล่ต้อนฝูงวัวออกไปกินหญ้าตามทุ่งนาที่แห้งแล้ง และหาแหล่งน้ำให้วัวได้กิน ซึ่งอยู่ไกลจากที่เดิมที่เคยเลี้ยงถึง 20 กิโลเมตรต่อวันเลยทีเดียว โดยนายชัด มาอยู่วัง อายุ 50 ปี เกษตรกรที่เลี้ยงวัวอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่า ตนมีวัวอยู่ 30 กว่าตัว ในแต่ละวันจะต้องต้อนฝูงวัวออกไปหากินหญ้าตามท้องนา และตามสถานที่ต่างๆ ที่ยังพอมีหญ้าหลงเหลืออยู่ เนื่องจากปีนี้ประสบต่อสภาวะภัยแล้งที่หนักกว่าหลายปีที่ผ่านมา ต้องต้อนวัวออกไปหาหญ้ากินไกลกว่าเดิมประมาณ 15-20 กิโลเมตรต่อวัน บางวันต้องข้ามเขตต้อนวัวไปกินหญ้ายังตำบลห้วยใหญ่และนาป่า ประกอบกับน้ำในคลองส่งน้ำของชลประทานห้วยเฉลียงลับก็เริ่มแห้งขอดลง ส่งผลกระทบให้วัวในฝูงไม่มีน้ำกินอีกด้วย ขณะนี้วัวบางตัวในฝูงเริ่มค่อยๆ ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด นับวันก็ยิ่งเดินไกลออกไปจากที่พักมากขึ้น สาเหตุเพราะน้ำในคลองต่างๆ แห้งขอด ส่วนหญ้าสดก็มีจำนวนลดลง ที่เหลืออยู่ไม่พอให้ฝูงวัวที่เลี้ยงไว้กิน ตอนนี้อาชีพคนเลี้ยงวัวอย่างตนลำบากมาก ก็ได้แต่รอให้เข้าฤดูฝนที่จะถึงนี้ไวๆ แต่ก็ยังไม่ท้อ ยังคงต้อนฝูงวัวออกหากิน เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวต่อไป